สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ รายการ I Love Math by ครูโจนะครับ วันนี้นะครับบทที่ หก เช่นเดิมครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับการจำแนกรูปสามเหลี่ยม โดยพิจารณาขนาดของมุมเหมือนเดิมนะครับ เป็นตอนที่สองแล้วเนาะ เราจะมาดูมุมของสามเหลี่ยมกันนะครับ ว่าแต่ละสามเหลี่ยมมันมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ ต่อจากเมื่อวานเลยเนาะจากต่อจาก อี พี ก่อนนะครับ ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะครับ โดยพิจารณาขนาดของมุมนะครับ ก่อนอื่นเลยขอทบทวนเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมก่อนนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ มีลักษณะเป็นรูปปิดนะครับ รูปปิดก็คือไม่มีทางออกนะครับผม มีด้านสามด้าน แล้วก็มีมุมสามมุมนะครับสำหรับวันนี้เราจะดูแค่มุมเนาะสามมุมนะครับ อ่ะ อันแรกเลยนะครับ อ่ะสามมุมแรกนะครับ อ่ะมุมที่หนึ่งครับ เป็นมุมแหลมเนาะ แหลมครูใช้ลอลิงแล้วกันอ่ะ มุมที่สองเป็นมุมแหลม มุมที่สามเป็นมุมแหลม นะครับ แหลมแหลมแหลมนะครับ แหลมแหลมแหลมอ่ะรูปที่สองครับ สีเขียวนะ อ่ะรูปเอ่อมุมที่หนึ่งเป็นมุมแหลมครับ มุมที่สองเป็นมุมแหลมครับ และมุมสุดท้ายเป็นมุมฉากครับชอชิงนะอ่ะ อีกอันนึงครับ สีแดงนะ มุมที่หนึ่งนะครับ เป็นมุมแหลม มุมที่สองนี่ก็เป็นมุมแหลมนะครับ ส่วนมุมที่สามนี่เป็นมุมป้านครับผม อย่างที่ครูเคยให้นักเรียนท่องเลยนะครับ ถ้าแหลมแหลมแหลมนะครับ จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ ถ้ามีฉากแหลมแหลมก็จะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มีคำว่าป้านแหลมแหลมก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะครับ เทคนิคการจำก็คือแหลมสามอันเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ป้านหนึ่งเออฉากหนึ่งอันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วก็ป้านหนึ่งอันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะครับ จงบอกชื่อของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้นะครับอ่ะ อันนี้ทำอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ ดูรูปที่หนึ่งก่อนนะ มุมแรกครับ รูปที่หนึ่งมุมที่หนึ่งอ่ะเป็นมุมแหลมนะ รูปที่หนึ่งมุมที่สองนะครับ ก็เป็นมุมแหลมนะครับ รูปที่หนึ่งมุมที่สามก็เป็นมุมแหลม เพราะฉะนั้นแล้วข้อที่หนึ่งนะครับ ตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มุมแหลมนะ ต่อไปไปดูข้อที่สองนะครับ มุมที่หนึ่งแหลมครับ ดูนักเรียนดูที่สามเหลี่ยมข้อที่สองนะ มุมที่สองก็แหลมครับ ส่วนมุมที่สามนี่ก็แหลมเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรูปนะครับ สามเหลี่ยมมุมแหลมเหมือนกันนะครับ แหลมแหลมแหลมเนาะอ่ะข้อต่อไปนะครับ รูปที่สามสีเขียวนะ มุมที่หนึ่งครับ แหลม มุมที่สองก็แหลมส่วนมุมที่สามนี่มันกว้างกว่า เก้าสิบ องศาเนาะ มันเป็นมุมป้านนั่นเองนะครับ มีคำว่าป้านแหลมๆก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มุมป้านนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่นะครับสำหรับสไลด์นี้นะ มุมที่หนึ่งเป็นมุมแหลมครับมุมที่สองเป็นมุมแหลมครับมุมที่สามนะครับเป็นมุมฉาก มีคำว่าฉากแหลมๆก็เลยกลายเป็นรูปนะครับสามเหลี่ยมนะครับมุมฉากนั่นเองนะครับ ไปต่อข้อที่ห้าถึงแปดกันนะครับอีกสไลด์หนึ่งนะ ข้อห้าถึงแปดนะครับผม ข้อห้าครับผม มุมที่หนึ่งนี่เป็นแหลมเนาะ มุมที่สองนี่ก็แหลมนะครับมุมที่สามนี่ก็แหลมนะครับแหลมแหลมแหลมเป็นรูปนะครับ สามเหลี่ยมมุมแหลมนั่นเองข้อหนึ่งไอ้ข้อห้าพูดผิด ข้อห้านะ ต่อไปดูข้อหกนะครับ มุมที่หนึ่งนี้แหลมครับ มุมที่สองนี่ก็แหลมครับ มุมที่สามนี่ก็แหลมเหมือนกันนะครับแหลมแหลมแหลมก็เป็นรูปนะครับ สามเหลี่ยมมุมแหลม ข้อเจ็ดครับ มุมที่หนึ่งนี้เป็นมุมแหลม มุมที่สองนี่เป็นมุมแหลมส่วนมุมสุดท้ายนะครับมุมที่สามเป็นมุมฉากนะครับฉากแหลมแหลมก็เป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับมุมฉาก ส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อที่แปดนะครับ มุมที่หนึ่งตรงนี้น่าจะกว้างหน่อยเนาะหมายเลขหนึ่งนะครับข้อแปดนะเป็นมุมป้านนั่นเองนะครับหมายเลขสองมันแหลมเนาะแล้วก็มุมหมายเลขสามนะครับเป็นมุมแหลมนะครับป้านแหลมแหลมก็เป็นรูปนะครับ สามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูรูปสามเหลี่ยมนะครับให้ดูมุมทีละมุมเลยนะครับว่ามันเป็นมุมอะไรนะครับ แหลมแหลมแหลมเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมฉากแหลมแหลมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็ป้านแหลมแหลมนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคุณครูจะขึ้นโจทย์เกี่ยวกับ มุมของรูปสามเหลี่ยมมาบ้างแต่ว่าคุณครูจะไม่มีรูปมาให้นะครับคุณครูจะมีแต่ข้อความภาษาไทยนะครับอ่ะเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับคุณครูจะไม่มีรูปมาให้นะครับแต่จะให้เป็นตัวขนาดของมุมมาให้สามมุมนะครับอ่ะดูข้อที่หนึ่งก่อนในกรอบสีเขียวนะครับข้อแรกนะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมนะครับมีมุมสามมุมที่มีขนาดเป็นเก้าสิบองศานะครับสี่สิบห้าองศาแล้วก็สี่สิบห้าองศานะครับเขาถามว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะครับเพราะอะไรนะครับ นักเรียนก็มาดูนะครับ เก้าสิบองศานี่เป็นมุมฉากเนาะพอดีเลยนะครับสี่สิบห้าองศาน้อยกว่าเก้าสิบน้อยกว่าเก้าสิบเป็นมุมแหลมนะ แล้วก็สี่สิบห้าองศาอันนึงก็เป็นมุมแหลมเหมือนกันเพราะมันน้อยกว่าเก้าสิบนะครับฉากแหลมแหลมนะครับคำตอบก็คือ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองครับ เพราะว่าจะมีรูปมีหนึ่งมุมมาเป็นมุมฉากนะครับผมก็คือเก้าสิบองศานะครับ ข้อที่สองครับสีเหลืองๆนะครับอ่ะรูปสามเหลี่ยมนะครับมีมุมสามมุมมีขนาดเป็น หกสิบสามองศาหกสิบองศาแล้วก็ห้าสิบเจ็ดองศานะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดเพราะอะไรนะครับนักเรียนก็มาดูหกสิบสามองศาเนี่ยมันน้อยกว่าเก้าสิบก็เป็นมุมแหลมนะครับ หกสิบองศานะครับน้อยกว่าเก้าสิบก็เป็นมุมแหลมนะครับ แล้วก็ห้าสิบเจ็ดองศาน้อยกว่าเก้าสิบองศาก็เป็นมุมแหลมเหมือนกันนะครับแหลมแหลมแหลมคำตอบก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนั่นเองนะครับเพราะว่ามีมุมทั้งสามมุมนะครับเป็นมุมแหลมหมดเลยนะครับ อ่ะ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายสีม่วงนะครับรูปสามเหลี่ยมนะครับมีมุมสามมุมนะครับ ดังนี้เลยนะครับสามสิบเจ็ดองศานะครับยี่สิบแปดองศาแล้วก็หนึ่งร้อยสิบห้าองศานะครับสามสิบเจ็ดองศาเนี่ยน้อยกว่าเก้าสิบเป็นมุมแหลมแน่นอนนะครับ ยี่สิบแปดองศาก็เป็นมุมแหลมเนาะเพราะมันน้อยกว่าเก้าสิบองศาครับส่วนหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยมันมากกว่าเก้าสิบแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นแล้วเป็นมุมป้านนะครับ มุมป้านจะมีขนาดมากกว่าเก้าสิบองศาแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับ คำตอบข้อนี้นะครับมีป้านแหลมๆคำตอบก็เลยกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะครับเพราะว่าจะมีหนึ่งมุมที่เป็นมุมป้านนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกหัดบ้างนะครับทำเหมือนเดิมเลยทำคล้ายๆเดิมเลยนะครับ เขาให้มาเป็นมุมสามมุมนะครับนักเรียนก็มาดูนะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งก่อนนะ ให้มุมมาสามมุมเป็นหกสิบ หกสิบ หกสิบ ทั้งสามอันน้อยกว่าเก้าสิบองศาหมดเลยนะครับเป็นแหลมแหลมแหลมนะครับแหลมแหลมแหลมเพราะฉะนั้นตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม เพราะอะไรครับเพราะทั้งสามมุม เป็นมุมแหลม อ่ะต่อไปข้อที่สองครับ ข้อที่สองเขาให้มาเป็นสามมุมเหมือนกันนะครับได้แก่เลขยี่สิบห้าองศาเจ็ดสิบห้าองศาแล้วก็แปดสิบองศานะครับ ยี่สิบห้าองศานี่เป็นมุมอะไรอ่ะมุมแหลมนะครับลอลิงเจ็ดสิบห้าองศาก็น้อยกว่าเก้าสิบนะครับก็เป็นมุมแหลม แปดสิบองศาก็น้อยกว่าเก้าสิบองศาก็เป็นมุมแหลมเหมือนกันนะครับคำตอบ ของข้างมุมก็จะเป็นแหลมแหลมแหลมนะครับก็เลยกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ เหตุผลเพราะอะไรล่ะเพราะว่าทั้งสามมุมนะครับ ทั้งสามมุมเป็นมุมแหลมหมดเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับมุมที่หนึ่งที่เขาให้มาเป็นหนึ่งร้อยสิบองศามุมที่สองเป็นสามสิบองศาแล้วก็มุมที่สามเป็นสี่สิบองศานั่นเองนะครับนักเรียนก็มาดูเลขแรกหนึ่งร้อยสิบองศานะครับเป็นมุมป้านนะครับเพราะว่ามันมากกว่าเก้าสิบแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ สามสิบองศาเป็นมุมแหลมแน่นอนนะครับลอลิงอ่ะส่วนสี่สิบองศาก็เป็นมุมแหลมนะครับผม ข้อนี้เลยตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ เพราะว่ามีหนึ่งมุมเป็นมุมป้าน มีหนึ่งมุมเป็นมุมป้านจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ท่องก็คือป้านแหลมๆเนาะข้อนี้เนาะอ่ะไปดูข้อที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่สี่นะครับให้มาสามมุมเช่นเดียวกันนะครับให้มาเป็นสามสิบห้าองศาห้าสิบห้าองศาแล้วก็เก้าสิบองศาครับนักเรียนก็มาพิจารณาทีละอันนะครับสามสิบห้าองศาเป็นมุมแหลมครับเพราะมันน้อยกว่าเก้าสิบ ห้าสิบห้าองศาเป็นมุมแหลมเหมือนกันเพราะมันน้อยกว่าเก้าสิบนะครับส่วนในตัวนี้นะครับเก้าสิบองศาเป็นมุมฉากพอดีนะครับมุมฉากจะเท่ากับเก้าสิบพอดีนะครับมันมีฉากแหลมแหลมฉากหนึ่งแล้วก็แหลมสองเลยกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ เหตุผลเพราะอะไรล่ะเพราะว่ามีหนึ่งมุม เป็นมุมฉากนะครับ มีหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก ต่อมานะครับข้อที่ห้าบ้างนะครับ มุมที่หนึ่งคือสี่สิบองศามุมที่สอง หกสิบองศาแล้วก็มุมที่สามคือแปดสิบองศานะครับทั้งสี่สิบ หกสิบแล้วก็แปดสิบอ่ะมันน้อยกว่าเก้าสิบองศาหมดเลยมันเลยกลายเป็นมุมแหลมหมดเลยลูก แหลมแหลมแหลมคำตอบก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ เพราะอะไรล่ะเพราะทั้งสามมุมนะครับ เป็นมุมแหลมหมดเลยนะครับ อ่ามาถึงข้อสุดท้ายกันบ้างนะครับ ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับข้อที่หกนะ ให้มาสามมุมนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศายี่สิบห้าองศาแล้วก็สามสิบห้าองศาครับนักเรียนดูตัวแรกก่อนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับมันมากกว่าเก้าสิบแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นมุมป้านนะครับ ปอปานะต่อไปตัวที่เป็นยี่สิบห้าองศาบ้างนะครับยี่สิบห้าองศาน้อยกว่าเก้าสิบก็เป็นมุมแหลมนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสามสิบห้าองศานะครับเป็นมุมแหลมเหมือนกันเพราะว่ามันน้อยกว่าเก้าสิบองศาคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็นรูปอะไรลูกป้านแหลมๆก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะครับ เหตุผลเพราะอะไรล่ะเพราะว่ามีนะครับหนึ่งมุมเป็นมุมป้านนะครับ ก็จบไปสำหรับวันนี้นะครับผมคุณครูก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูทั้งสองแบบเลยแบบแรกก็จะมีรูปสามเหลี่ยมมาให้เนาะ อ่า ให้นักเรียนดูเองทีละมุมเลยว่ามันเป็นมุมอะไรบ้างแหลมแหลมแหลมหรือว่าอะไรก็ตามใช่ไหม อ่าแล้วก็อีกแบบนึงก็คือบอกมาแต่เลขไม่มีรูปสามเหลี่ยมมาให้นะครับบอกเลขมาสามมุมเลยนะครับนักเรียนก็พิจารณาได้จากเอาเก้าสิบเป็นตัวตั้งก็คือมุมฉากถ้าน้อยกว่าเก้าสิบเป็นมุมแหลมถ้ามากกว่าเก้าสิบแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็เป็นมุมป้านนักเรียนก็มา ลองดูว่าเป็นป้านแหลมแหลมไหมถ้าป้านแหลมแหลมก็เป็นมุมป้านฉากแหลมแหลมก็เป็นมุมฉากถ้าแหลมแหลมแหลมก็เป็นมุมแหลมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ